สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกกอกนะคะมาเราอยู่กับ ดอกคูณสายรุ้ง
อันนี้เหรอเหรอคุณใส่ลุง
เดี๋ยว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 อ่ะอ่ะเหรออ่ะสวัสดีค่ะก่อน อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เราก็มารอ นะมารอเราไม่ได้เอาอันนี้มาโอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ดู ดอกคูณสายลุงมินน้อยมามา มานี่ดอกคูณสายลุง
แม่ชิไม่ต้องเอาจักรยานมาใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
เอาเอาข้าวกินข้าวไหมลูกกินข้าวก่อน
ไม่เอา
หนูกินอะไรแล้ว
กินไก่แล้ว
กินไก่แล้วเราก็กินนม
กินไข่แล้ว
กินไข่ กินไข่กับกินนม กินไข่แล้วมามาเรามาเล่นกันอยู่ตรงนี้นั่งรอ รอรอไหน
นู่น
ไหน
นู่น
อ๋อ เขาทิ้งอะไรลุงอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้ มามานั่งเล่นกันนี้ เราไม่มีเก้าอี้ไม่มีอะไรนั่งเล่นเลยน้องมินน้อย
นั่งบนพื้นก็ได้
อืมนั่งบนพื้นนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งรองเท้าแม่นะ เดี๋ยวไปหาอันนี้มามาปูนั่งก่อน หาเสื่อก่อนเด้อ
หาใบไม้นะ
หาใบไม้มา หาใบไม้ โอ้มีเก้าอี้อยู่ลูกเอาเก้าอี้ดีกว่า โอ้ย พระเจ้าข้าวเท้าเหรอ โอ้ยคือเสียความ ไป มามาพระย่าจะเข้าเท้าย่าชีแล้วมันนี่ จะเข้าละ พระย่าจะเข้าเข้าเท้านะบอกโอ้ย หลานคอย
ร้านชาไข่มุกไปส่งเด็กนักเรียน
เหรอ อ๋อร้านชาไข่มุกไปส่งเด็กนักเรียน
ไม่ใช่ร้านไม่ใช่ร้านเขียวนั้นนะนู่นที่ตรงนู้นอ่ะ
เออ
มันไม่ไกลนะใกล้บ้านเลย
อืม อืมอ่ะกินนมกินให้หมดลูกกินนม
ไม่ใช่นมไม่
อะไรจ้ะมันคือมันคืออะไร
ไม่ มันคือนมเปรี้ยว
เหรอ <laughs> นมเปรี้ยวเหรอมันไม่ใช่นมแต่นมเปรี้ยวเหรอ มันไม่ใช่นม แต่นมเปรี้ยวโอ้กระเป๋านี่ก็หนักโอเค
อ่า
โอ้ในของเขาน่ะไป
ทำไมเขาขี่เหมือนเด็กแว้นน่ะ
<laughs> ใช่เลยลูกแบบนี้แล้วเขาขี่เด็กแว้นนะ
ใช่
อืม เขาขี่เหมือนเด็กแว้นเลยโอ้อันนี้เด็กแว้นเนาะไม่ไม่รู้เลยนะนี่
ใช่
มิน น้อยทำไมรู้
เด็กแว้นขี่มอไซค์ไม่ใช่ขี่รถใหญ่
เหรอ
ใช
อ๋อ
่
เมื่อคืนหนูกินกินข้าวหรือยังตอนเช้านะแม่ให้กินข้าวหรือยัง
พาชิกาเดะ
กินแล้วใช่ไหม กินแล้วนะคะท่านผู้ชมกินไข่ ไข่อะไรนะไข่ตุ๋นละลูกไข่อะไร
ใช่ไม่ใช่ ไข่
ไข่ออนเซน
ไม่ใช่ไข่ออนเจนนี่
มันมีไข่อะไรบ้างแม่เอาให้กินนะมันไข่อะไรลูก
ไข่ออนเจน
ไข่ออนเซนเป็นยังไงเนาะไข่ออนเซนเนี่ยทำไมซี่ไม่รู้เลยไข่ออนเซนแบบไหนเนาะ มันเป็นถ้วยเหรอลูก มันเป็นแบบไหนอะเป็นลูกๆเหรอ แม่ต้มให้บ่ลูก ไข่ออนเซน
อ่า
อ่าเดี๋ยวเอาไปทิ้งขยะลูก
หมดแล้ว แม่หนูไปหาถังขยะมานะ
อืม ไม่มีค่ะเออนั่นนะคะขยะนะเห็นไหมนะข้างร้านกาแฟเด้อ ไปทางแบบเดินแบบอ่ะเดินแบบเดินแบบมา อ่ะเดินแบบให้ดูหน่อยเดินแบบไหนเดินแบบนะ อ่ะจับเอวจับเอวเอามาเดินตรงนี้นี่มาเดินตรงนี้นี่เดินให้แม่ดูหน่อย
อืม
เดินเดินกับเพื่อนๆเดินแบบไหน เก็บ
เดินเดินเดินกับเพื่อนๆที่โรงเรียนก็
เขาจะเดินแบบไหนลูกเดินแบบไหน เออ <laughs> แค่นั้นเลย โอ้ยมา มามามารอมารอรถเร็วเร็วมารอรถเร็ว มาเล่าให้ฟังหน่อยกลับไปกกอกนะไปกลับไปกกอกนะมาเล่าให้ฟังหน่อยไปหาน้องพระพิงนะ
ไม่ไม่ใช่
น้องอะไรสะโอ้ยอย่าจับอย่าจับมันลง
อืม
มานี่มานี่เร็วๆมามาจับมามามาตรงนี้นี่มันลงหมดแล้ว
มีน้องนาลินมีน้องพับพิง
เนาะ นั่นแหละไปเลี้ยงน้องนลินน่ะเป็นยังไงบ้างไปเลี้ยงน้องนลินน่ะเลี้ยงน้องนลิน
ไม่
เล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ไป
ไปเล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้แม่ฟังหน่อยไปเลี้ยงน้องนะ เลี้ยงน้องกับแม่ ไปเล่าไปเลี้ยงน้องแล้วน้อง
เด็กแว้นเด็กแว้น
เด็กแว้นกี่คน
เด็กแว้นมีสองคน
<laughs>
เด็กแว้นหายไปแล้วคนหนึ่ง
เหรอ แล้วมาอีกสองใช่ไหม
ใช่
ค่ะก็มีชาวบ้านที่วัยรุ่นเขาขี่รถเร็วน้องก็เลยบอกว่าเขาเป็นเด็กแว้น <laughs> ทำไมรู้ทำไมรู้นางรู้เลยนะถ้าเป็นของนี่คือเขากินแล้วเนี่ยเขาทิ้งไว้แล้วมันหลายวันเขาจะบอกถามว่าหมดอายุหรือยังอะไรหรือยังเขารู้หมด ใช่ไหมลูก อืมหนูจะไม่กินซ้ำใช่ไหม มันหมดอายุเดี๋ยวท้องเสียใช่ไหม อืมคุณครูบอกมาเหรอหรือใครบอกแม่บอกเหรอ
คุณครู
อ๋อคุณครูบอก คุณครูบอก
ฟันไม่ได้หลุด
<laughs> ฟันไม่ได้หลุด อืม
ทำไมรถยังไม่มาเนี่ย
มันกี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วเนาะ เดี๋ยวก็มาแล้วใกล้แล้วใกล้จะมาแล้ว
ถ้าชีเห็นเสียงรถหนูเหรอ
อืม
ไม่ใช่รถมอไซค์เด็กแว้น
เด้อ
ใช่ รถมอไซค์เด็กแว้นแว้น ทำไมมีคนขี่ ขี่ขี่รถมอไซค์ไปโรงเรียนน่ะ
<laughs>
แล้ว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 ใครจะแล้วใครจะเอารถมอไซค์กลับบ้านน่ะ แล้วใครจะเอารถมอไซค์ ของที่ผ่านไปกลับบ้านน่ะ
อืม ดูต้นไม้นะดูต้นอะไร
น่าจะเป็นเพื่อนของ ของคนที่ผ่านมา
<laughs> คนไหนคนไหนที่ผ่านมา
อ้าวก็คนก็คน ที่กระเป๋าสีชมพูไง
อ๋อกระเป๋าสีแดง
กระเป๋านักเรียนสีชมพู
อ๋อเหรอ
ยาชีดูนี่นะ
ดูอะไร
หนูใส่ขนมไปแล้ว
ดูอะไรดูอ่ะให้ดู มีขนมมีอะไรบ้างนะขนมนะ
ขนมห่อขนมใหญ่ ขนมใส่ถุง
ไหน
อ้าวขนมใส่ถุงแบบอันใหญ่ไม่มีเหรอเนี่ยโอ้ยอยากให้เพื่อนด้วยอ่ะ
อย่าเอาไปแบ่งเพื่อนเหรอ
ใช่ เอาไปแบ่งเพื่อน
ขนมใหญ่นะ
ใช่
อ่ะแม่เอาขนมอะไรให้หนูสะ
จะเอาไปแบ่งเพื่อนที่หนึ่ง รถมาแล้ว
เหรอ มาแล้วไป มาแล้วมาแล้วอ่ะ
ไม่ดูเลย
โอ้ <laughs> ไปไป ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
รถนักเรียน
ไปแล้วนะคะมินน้อย เราก็ไปทำความสะอาดกันนะคะ ไปทำความสะอาดกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอก ห้านาทีขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ